สวัสดีครับผมชัยนะครับจากรถจักรยานไฟฟ้า ZAVE นะครับ และวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้านี่ครับ Zave Smooth 009 ครับผมเป็นรุ่นอัปเกรดจาก Zave Smooth Plus นะครับซึ่ง Zave Smooth Plus เนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ให้การสนับสนุนอย่างดีนะครับขายหมดในเวลาอันรวดเร็วมากๆนะครับ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาให้ดีขึ้นกว่าเดิมไม่มากนะครับนิดหนึ่งสเปคที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะว่าจักรยานไฟฟ้า ZAVE รุ่น Smooth Plus เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดลิงก์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับตัวสเปคนะครับจักรยานไฟฟ้ารุ่นนั้นนะฮะและมาวันนี้นะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับเรียกว่ายก ฟังก์ชันทุกอย่างนะยกความสบายจากตัว Zave Smooth Plus มาใส่ ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับตัวนี้หน้าจอของตัว Smooth 009 ตัวนี้เนี่ยทำสีให้มันชัดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นตอนกลางวันได้ชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัว grip hand นะครับตรงนี้ก็จับสบายมือเหมือนเดิมนะครับมีที่จับโทรศัพท์แล้วก็เสียบ USB ชาร์จได้เหมือนเดิมนะฮะล็อกคอได้เหมือนเดิมนะครับสัญญาณกันขโมยก็ยังมีเหมือนเดิม Start Keyless ได้นะครับเป็น Disc Brake ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับระยะเบรกค่อนข้างสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขี่บนท้องถนนที่ประเทศไทยปลอดภัยแน่นอนนะครับโช้คนะครับก็เป็นก้านคู่นะครับโช้คน้ำมันด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นโช้คน้ำมันด้านหลังเหมือนเดิมนะครับแล้วสิ่งที่มีเพิ่มให้มากกว่าเดิมนะครับไม่เหมือนรุ่นตัว Zave Smooth Plus เนี่ยก็คือตัวนี้มีเกียร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ถอยรถออกจากที่จอดเนี่ยก็เรียกว่าสะดวกมากขึ้นนะครับไม่ต้องใช้แรงถีบของตัวเองนะครับกดตัวเกียร์ถอยหลังค้างไว้นะครับแล้วก็บิดคันเร่งปุ๊บถอยหลังสบายมากๆนะครับฟังก์ชันทุกอย่างนะครับจัดเต็มมาเหมือนเดิมขี่สบายเหมือนเดิมท่านั่ง position เนี่ยผมว่าสบายที่สุดในจักรยานไฟฟ้าของประเทศไทยณตอนนี้แล้วนะครับเพราะว่าที่วางเท้าด้านหน้าเนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ระดับเข่าอยู่ระดับระนาบประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเองก็ค่อนข้างกว้างนะครับ position ในการขี่เนี่ยเรียกว่าทะมัดทะแมงปลอดภัยนะครับสบายนะครับคนซ้อนด้านหลังเองเบาะก็นุ่มนะครับแล้วก็มีพนักพิงให้ด้วยนะครับแล้วก็ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะครับได้สูงสุดถึง200กิโลกรัมเลยนะครับคนซ้อนหลัง ซ้อนได้สบายนะครับแล้วก็ซ้อน3ก็ซ้อนได้นะแต่ระวังระวังหน่อยนะเอาไว้เฉพาะยามฉุกเฉินนะครับทีนี้เรามาดูกันในตัวรายละเอียดของฟังก์ชันเด่นๆเพิ่มเติมครับของตัว Smooth 009 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหน้าเองเนี่ยมีไฟหรี่นะครับแล้วก็มีไฟปกติด้วยนะครับแล้วก็มีไฟสูงให้ด้วยนี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ และตัวนี้นะครับก็มีไฟฉุกเฉินด้วยเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เราจอดรถไว้ข้างทางนะครับ ต้องการเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ มันก็จะขึ้นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเองนะครับ เวลาเบรกไฟเบรกก็จะขึ้นเลี้ยวซ้ายก็มีไฟด้านหลังนะครับ เป็นไฟสีเหลืองเล็กๆนะครับ ดวงเล็กๆ ตอนกลางวันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าตอนกลางคืนรับรองว่า รถด้านหลังเนี่ย เห็นชัดเจนแจ่มแจ๋วแน่นอนนะฮะตัวแตรเองก็มีให้นี่ก็มีเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันเด่นๆนะครับของตัวจักรยานไฟฟ้า Smooth 009 ตัวนี้นะครับ ตัว speed เองก็มี 3 ระดับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ low medium แล้วก็ high นะครับผม และด้วยความเร็วสูงสุดของตัวนี้นะครับทำได้สูงสุดอยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในตอนแบตเต็มนะ เรียกว่าเอาออกไปขี่ถนนใหญ่เนี่ยสามารถแซงรถช้าๆทางซ้ายมือได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบตเริ่มอ่อนนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ก็จะเริ่มตกตามกำลังของแบตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออกถนนใหญ่ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ระยะทางนะครับที่ขับได้สูงสุดตัวนี้เป็นแบตตะกั่วกรดนะครับ อยู่ที่ 40-50 กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วในการขับขี่ที่เราใช้ด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกด้วยนะครับ ยิ่งความเร็วที่เราไม่ได้ใช้เยอะมาก น้ำหนักบรรทุกที่เราไม่ได้บรรทุกมากนะครับ ระยะทางก็จะทำได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถ ขี่ไปทำงานใกล้ๆได้เลยนะครับ แล้วก็ไปจ่ายตลาดนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ มีตะกร้าให้ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีที่เกี่ยวถุงอยู่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงช่องบริเวณนี้นะก็สามารถใส่ของได้ด้วยนะครับ สามารถใช้ได้ทุกคนทุกกลุ่มจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านคนทำงานวัยรุ่นนะครับ ก็สามารถขี่รุ่น Smooth 009 ตัวนี้ได้นะครับ เรียกว่าเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับที่เหมาะกับคนไลฟ์สไตล์ยุคใหม่นะครับ ต้องการที่จะลดโลกร้อนนะครับ ไม่ปล่อยพลังงานไม่ปล่อยมลพิษนะครับ เสียงก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่มีมลพิษทางอากาศ ไม่มีมลพิษทางเสียงนะครับ กลับบ้านมาก็ชาร์จแบตข้ามคืนอีกวันนึงก็ขี่ได้เลยนะครับ เรียกว่าระยะทางที่ใช้เนี่ยครอบคลุมในการใช้ชีวิตในการเดินทางในระยะใกล้ๆในทุกๆวันได้เลยนะครับ กับตัวเจ้าจักรยานไฟฟ้า Zave Smooth 009 ตัวนี้นะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายของเจ้าจักรยานไฟฟ้า Zave Smooth 009 ตัวนี้นะฮะแล้วก็มีจำหน่ายบน Shopee นะครับ สามารถผ่อน 0% ได้สูงสุด 10 เดือนเลยนะครับ เรียกว่าเอาไปใช้เนี่ยก็ผ่อนสบายกระเป๋ามากๆเลยนะครับ และทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจักรยานไฟฟ้า Zave Smooth 009 นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ